วันนี้เราพาทุกท่านมาลองขับรถปิกอัพที่ต้องเรียกได้ว่า ครบเครื่องที่สุด ในบรรดารถปิกอัพด้วยกันและ ราคาต้องใช้คำว่าน่าจะแพงที่สุดด้วย นั่นก็คือ Ford Ranger Wildtrak 2.0 Bi-Turbo นั่นเอง คันที่อยู่ด้านหลังผมนี่เอง
Ford Ranger Wildtrak 2.0 Bi-Turbo MY 2020 ได้มีการปรับปรุงจากรุ่นเดิมเล็กน้อยครับ ซึ่งเอาเข้าจริงๆแล้วนี่คือ Top of the Line ของ Ranger สำหรับ Ranger Wildtrak 2.0 Bi-Turbo คันที่เราทดลองขับนั้น ราคาค่าตัวอยู่ที่ 1,265,000 บาทครับ แม้ว่าจะมีการปรับอุปกรณ์ก็ตามแต่ราคายังคงเหมือนเดิม ส่วนที่แตกต่างจากรุ่นที่เปิดตัวไปเมื่อปี 2018 นั่นก็คือ ไฟหน้าที่เปลี่ยนจากไบซีนอนมาเป็นไบ LED ถ้าพูดกันง่ายๆก็คือเป็น LED ทั้งชุดละครับ รวมไปถึงไฟตัดหมอกที่เป็น LED เสียที ล้ออลลอยขนาด 18 นิ้วดีไซน์ใหม่ ซึ่งต้องบอกตรงๆว่าสวยขึ้น และรุ่นที่เราทดลองขับนั้นมีคิ้วกันสาดมาให้ครับ ซึ่งอันนี้ก็ไม่แน่ใจว่า Ford เองติดตั้งมาให้เป็นอุปกรณ์มาตรฐานหรือเปล่า แต่ถ้าเดาจริงๆ ผมว่าเขาน่าจะตกแต่งเฉยๆ ส่วนอื่นๆ ยังเหมือนเดิมครับ ไม่ว่าจะเป็นชุดแต่งรอบคันที่ไล่ตั้งแต่กระจังหน้ากรอบไฟตัดหมอก กระจกมองข้าง ราวหลังคา และรวมไปถึง sport bar ด้านหลัง <sighs> ครับ เหมือนเดิมทุกประการ และยังมีฝาท้ายแบบผ่อนแรง ที่ณปัจจุบันนี้ Ranger ก็ยังมีให้ ส่วนภายในห้องโดยสารก็แทบจะเหมือนกับรุ่นปกติเลยครับ
หลักๆออปชัน ที่คุณเคยเห็นมันก็ยังมีอยู่ แต่ก็มีการเพิ่มหลายๆส่วนนะครับ ตัวมาตรวัดเนี่ยมันยังเป็นจอ LCD 2 ฝั่งอยู่ แต่เพิ่มเติมก็คือมีเมนูภาษาไทยเข้ามาด้วยพวงมาลัยตัวนี้เนี่ย เป็นแบบ 4 ก้าน ก็จะมีปุ่มควบคุมเครื่องเสียงตรงนี้ แล้วก็มีตัว Adaptive Cruise Control นะครับ มีปรับระยะการชน การเว้นระยะห่างคันหน้าด้วย นะครับ เครื่องเสียงของ Ford Ranger Wildtrak ตัวนี้เป็น Sync 3นะครับ รองรับเสียงภาษาไทยนะครับ ตั้งแต่ตอนเปิดตัวเมื่อปี 2018 นะครับ แต่ว่าสิ่งที่ปรับเล็กๆ น้อยๆ ก็คือ interface นะครับ ที่ มันจะแบ่งเป็น 2 สีนะครับ แต่พอตกกลางคืนจะเป็นสีน้ำเงินนะครับ ก่อนหน้านี้มันเป็นสีขาวเนาะ เนี่ยฮะ ก็สามารถดูในเรื่องของการฟังเพลง เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้ แล้วก็มีระบบนำทางด้วย นะครับ ก็จริงๆแล้ว มันก็แทบไม่ได้ต่างจากรุ่นก่อนหน้านี้เลย ส่วนที่เพิ่มเข้ามานะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือ USB ตรงนี้ ช่องตัวนี้นะครับ เอาไว้เสียบกล้องหน้ารถนะครับ ไม่ได้มีไว้ชาร์จแบตนะ เพราะช่องชาร์จแบตอ่ะ มันอยู่ตรงนี้ นี่อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ แล้วก็มีช่องด้านในนะครับ ไม่แน่ใจว่าคุณเห็นหรือเปล่า มือหาย เอาเป็นว่ามันมีอยู่ในซอกหลืบตรงนั้นนะฮะ ซึ่งช่องตัวนี้เสียบปุ๊บมันจะเป็น ถ้าคุณใช้ iPhone มันก็จะขึ้น Apple CarPlay ให้ ถ้าใครใช้ Android ก็จะเป็น Android เครื่องปรับอากาศนะครับ ก็เป็นแบบ Dual Zone ก็คือแยกฝั่งซ้ายขวานะครับ ก็สามารถซิงค์อุณหภูมิให้ตรงกันก็ได้ หรือจะแยกส่วนไปเลยก็ได้นะครับ ใครเป็นคนขี้ร้อนขี้หนาวก็สามารถปรับได้เลยนะครับ เกียร์อัตโนมัติตัวนี้เป็น 10 สปีดนะครับ ก็จะเหมือนกับ รุ่นที่เปิดตัวในปี 2018 เลยนะครับ ก็คือบวกลบจะมาอยู่ตรงหัวเกียร์ ก็คือบวกลบจะมาอยู่ตรงหัวเกียร์แล้วนะฮะ มันก็จะแปลกๆหน่อยนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวขับเคลื่อน 4 ล้อ ฉะนั้นจะมี เรียกว่าเป็นโหมด นะครับ เป็น Shift on the fly แบบไฟฟ้านะครับ มี 2H 4H แล้วก็ 4L ยังมีตัว Diff Lock ให้นะครับ อันนี้ปิด traction control มี Hill Descent Control นี่เซ็นเซอร์รอบคัน แล้วก็อันนี้ก็คือระบบช่วยจอด นะครับ ซึ่งจริงๆก็ลองไปดูได้ในคลิปขับเร็วที่เราเคยลองเล่นกัน ส่วนวัสดุนะครับ ก็ ราคา1.2 ล้านเนาะทำมาได้แบบว่า ดีนะครับ ตะเข็บนี่คือตะเข็บของจริงด้วยนะ แล้วรวมไปถึงเนี่ยตะเข็บตรงพวงมาลัยนี่ก็ของจริง แล้วเดี๋ยวเราไปดูเบาะหลังกัน ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ด้านหลังของ Ford Ranger Wildtrak แล้วนะฮะ ก็ แน่นอนถ้าให้ผมลองนั่งแบบว่าสรีระ ชนิดที่ว่าไม่ใช่ธรรมชาตินะ ธรรมชาติก็คือแบบว่าต้องถลกตูดหรืออะไรพวกนี้นั่งแบบว่าเต็มเบาะนะครับ ก็ผมสูง 172 เซนติเมตรนะครับ พบว่าอย่างนี้ฮะ ในส่วนที่เป็น headroom เหลือเฟือครับ เหลือเฟือจริงๆนะครับ นี่คือยืดตัวสุดๆแล้วนะ เหลือเฟือ นี่ประมาณนี้ เหลืออยู่เหมือนกันนะครับ ส่วนของตัวเบาะ support เป็นอย่างไร เอาจริงๆ มันอาจจะไม่ได้กระชับ แต่มันมีลักษณะคือมัน เอนนิดนึงนะครับ อยู่ในเกณฑ์ที่ ใช้ได้ จริงๆ ส่วนตัวผมรู้สึกว่าเบาะหลังเนี่ย คันไหนดีที่สุด เท่าที่ผมลองนั่งมาเนี่ย รู้สึกว่า MG Extender นะครับทำได้ดีนะครับ รองลงมาก็เป็น Mitsubishi Triton นะครับ Legroom ของคันนี้อ่ะ ถือว่าเหลือเยอะอยู่นะ อันนี้คือตำแหน่งที่ผมนั่งด้วยนะ ก็พอนั่งไขว่ห้างได้นะครับ สบายอยู่นะครับ ก็ถือว่าก็กว้างอยู่นะ กว้างอยู่เหมือนกันนะครับอ่ะ ในส่วนด้านหลังเนี่ย เบาะด้านหลังเนี่ยมี นี่ ที่วางแก้วน้ำนะครับ2จุด นะครับแล้วก็ยังมีที่วางแก้วน้ำตรงข้างประตูอีก นะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับคือเสียดายตรงที่ว่ามันไม่มีช่องแอร์ด้านหลังให้แต่โอเคแอร์ทั่วถึงแต่ลองนึกภาพนั่งกันประมาณ4คนหรือ5คนเผลอๆว่ามันก็อาจจะร้อนหน่อยๆแต่ว่า เขาก็ชดเชยด้วยการติดตัวนี้มาฮะก็คือเป็นตัวปลั๊ก นะฮะ ปลั๊ก150 วัตต์นะครับ ซึ่งเป็นปลั๊กบ้านเลยนะครับสามารถเสียบชาร์จโน้ตบุ๊กหรือโทรศัพท์มือถือก็ได้นะครับ แล้วก็ยังมีไฟ 12 โวลต์ไว้ชาร์จแบตอีกเช่นเคย นะครับ
สำหรับขุมพลังของ Ford Ranger Wildtrak ได้ใช้เครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2.0 ลิตร Bi-Turbo 4 สูบ ให้กำลังสูงสุดถึง 213 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 500 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 10 จังหวะ ในด้านตัวเลขสมรรถนะนั้น ในช่วงออกตัว 0-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เฉลี่ยอยู่ที่ 10.53 วินาที ส่วนช่วงเร่งแซง 80-120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เฉลี่ยอยู่ที่ 8.48 วินาที ส่วนอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงในความเร็ว 110 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เฉลี่ยอยู่ที่ 12.58 กิโลเมตรต่อลิตรครับ
ก็ต้องยอมรับว่า ในแง่ของพละกำลังที่เพิ่มขึ้นมา 13 แรงม้า มันทำให้ตัวรถเนี่ยมีความกระฉับกระเฉงขึ้นกว่า 3.2 ลิตร โดยชัดเจนนะครับ ต้องบอกแบบนี้ช่วงออกตัวเนี่ย กระฉับกระเฉงขึ้นกว่า 3.2 นิดนึงนะครับ แต่พอเป็นช่วงเร่งแซงเนี่ย ก็ต้องยอมรับว่า 3.2 ทำได้ดีกว่าซะอย่างนั้น แต่สิ่งที่เหมือนกันเลยคือในช่วงความเร็วประมาณ 120 อัพ ก็คือช่วงประมาณปลายๆเนี่ยนะฮะ จนไปถึงความเร็วที่รถเนี่ยจะต้องล็อกความเร็วสูงสุดไว้ สิ่งที่เกิดขึ้นคือกำลังเครื่อง ไหลชนิดที่ว่ามาเหมือนกับ เปิดก๊อกน้ำทิ้งไว้อะฮะ คือไหลมาพรวดเลย การกระแทกคันเร่งไปนิดนึง เครื่องยนต์ก็จะมีคิดนิดหน่อย แล้วก็ตอบสนองทันที ส่วนนี้เองทำให้รู้สึกว่า 2.0 Bi-Turbo นั้น มันก็เพียงพอในการใช้งานทั่วไป และรวมไปถึงการขับขี่ทางไกลด้วย จึงไม่จำเป็นที่จะต้องใช้เครื่องยนต์ 3.2 เสียด้วยซ้ำแต่บางครั้ง ก็ยังมีมุมมองที่รู้สึกว่า บางอย่างก็ทดแทน 3.2 ลิตรไม่ได้เช่นเดียวกัน ช่วงเร่งแซงของเจ้า Ranger Bi-Turbo เนี่ย ก็ต้องยอมรับว่ามันดีขึ้นก็จริง แต่ว่าในแง่ของการตอบสนองยังให้ 3.2 Wildtrak ดีกว่า นะครับ แต่โดยรวมเนี่ยถามว่าทำผลงานได้ดีไหม ก็ทำผลงานได้ดีนะ แต่ถ้าโดยมวลรวมของรถปิกอัพทั้ง segment ก็ต้องยอมรับว่านะตอนนี้ Ford Ranger Bi-Turbo 2.0 ลิตรเนี่ย 0ถึง100 และ 80 120 คือแพ้ เจ้า Isuzu D-Max 3.0 190 แรงม้าไปซะอย่างนั้น แต่ก็ต้องเข้าใจในแง่ของน้ำหนักตัวรถด้วยนะครับ ซึ่ง D-Max เนี่ยเบากว่าชัดเจน เกียร์ตัวนี้เนี่ยถอด 6 สปีดทิ้ง แล้วก็ใส่ตัว 10 สปีด ซึ่งเป็นชุดเดียวกับ Ford Mustang แต่ก็มีการปรับจูนเพื่อให้เข้ากับตัว character ของเครื่องยนต์ด้วย โดยรวมเนี่ยรู้สึกว่าการต่อเกียร์เนี่ย ส่วนตัวนะครับ ต่อได้ราบรื่นดี ในแง่ของการทำงานเนี่ยถือว่าราบรื่น แล้วก็ทดค่อนข้างที่จะ ไวอยู่นะครับ สิ่งที่ชอบเลยก็คือเรื่องของการทำงานของเกียร์ 10 สปีดตัวนี้เนี่ย ทำงานในลักษณะคือทดข้ามสปีดก็คือ บางทีเข้าเกียร์ 3 อยู่ก็สามารถทดไปที่เกียร์ 5 ก็ได้นะครับ ด้วยอัตราทดที่มันชิดกันพอสมควรทำให้ ตัวเกียร์และสมองกลเกียร์เนี่ยสามารถที่จะทดหรือปรับเกียร์ให้เหมาะสมกับความเร็วที่ใช้ หรือแม้กระทั่งในเรื่องของรอบเครื่องยนต์ด้วยนะครับ ส่วนถ้าใครอยากจะเล่นโหมดบวกลบนะครับ เพียงแค่คุณ ผลักเกียร์ลงมาที่ โหมด S นะครับ คุณก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนเกียร์ได้นะครับ ตามที่คุณต้องการเลย แต่เอาเข้าจริงนะ ผมรู้สึกว่าผมชอบ ที่มันเป็นการเปลี่ยนเกียร์ในลักษณะคือแบบโยก ส่วนตัวเพราะรู้สึกมันสนุกกว่านะครับ แล้วมันให้อารมณ์ได้ ดีกว่า นะ ในส่วนของพวงมาลัยนะครับ ถือว่าคันนี้เนี่ยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า มีการปรับจูนในเรื่องของรุ่นเดิม ก็รู้สึกว่า พวงมาลัยในรุ่นนี้นะครับ ในรุ่นที่เราทดลองขับเนี่ยมีการปรับเซตให้หนืดขึ้นนะครับ ซึ่ง ส่วนตัวผมรู้สึกว่าควบคุมง่าย นะครับ ในแง่ของความเร็วต่ำเนี่ยคุณสามารถควบคุมหรือ บังคับเลี้ยวได้อย่างง่ายดาย ในขณะเดียวกันถ้าเป็นความเร็วสูงเนี่ย ก็ให้ความมั่นใจในระดับที่เพิ่มขึ้นกว่ารุ่นแรกนะครับ คือรุ่นแรกจะรู้สึกเบาโหวงหน่อย แต่รุ่นเนี้ยโอเคมันอาจจะเบาอยู่ก็จริง แต่มีความหนืดเพิ่มขึ้นทำให้ รู้สึกเลยว่าเฮ้ย ดีขึ้นกว่ารุ่นเดิมชัดเจน โดยรวมผมรู้สึกว่าพวงมาลัยไฟฟ้าของเจ้าคันนี้เนี่ย ผม happy นะครับ ผมประทับใจเลย ในส่วนของเบรกนะครับ แม้ว่าจะเป็นดิสหน้านะครับ2ล้อ แล้วก็ดรัมหลังก็ตาม ไม่ได้เป็นดิส4ล้อเหมือน Extender หรือ PPV นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วกระบะณตอนนี้มันจะมีแค่ Extender เท่านั้นที่ ทำเป็นดิส4ล้อ แต่เอาจริงๆแล้วอะ feeling ของแป้นเบรกคันนี้ผมกลับรู้สึกว่าผมประทับใจนะ ค่อนข้างที่จะอยู่ในเกณฑ์ที่นุ่มนวล นะครับ แล้วก็ทำงานได้เร็ว ช่วงล่างคันนี้นะฮะ การซับแรงสะเทือนของช่วงล่างคันนี้พูดจริงๆนะครับว่าทำได้ดี แล้วก็ซับได้ เรียกว่าไม่แข็งเกินไป และไม่นุ่มเกินไป เกณฑ์กำลังดีเลยนะครับ คือ setting เนี่ยพื้นฐานของมันเป็นกระบะเนาะ มันจะมีความแข็งเป็นพื้นฐานอยู่แล้ว แต่นี้มีความ soft ที่มันกำลังดี ฉะนั้น เลยรู้สึกว่ารถคันนี้มัน setting มาแบบดีเลยแหละ การซับแรงสะเทือนด้านหลังทำได้ดีมากๆ คือมันไม่ได้เด้งกระจุยกระจายแบบ เจออะไรฉันจะเด้งไปหมด แต่มันเหมือนกับว่าอะไรก็ตามที่เป็นเล็กๆน้อยๆฉันจะไม่เด้ง แต่อะไรก็ตามที่มันเจอตามสภาพถนนหรือว่าผ่านการทำถนนมา10 ปี แต่ก็ยังเละเทะเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ย คือถ้าเป็นถนนประเภทนั้นเนี่ยโอเค มันจะเด้งกระจุยกระจายกันแน่นอน ซึ่งนั่นคือเป็นเรื่องปกตินะ เข้าใจนิดนึงว่ากระบะอย่างเงี้ยมันก็เป็นกระบะวันยันค่ำแต่ ผมกลับรู้สึกว่า setting ของช่วงล่างด้านหลังเนี่ย ให้ความรู้สึกที่ว่าเฮ้ยมัน โอเคเลยแหละ มันอาจจะตึงหน่อย แต่ว่าไม่ได้ตึงจนรู้สึกว่า คนนั่งหลังรู้สึกเวียนหัว มันคือ setting ที่กำลังดี เลยทีเดียว ส่วนในเรื่องของการเข้าโค้งเนี่ย ต้องยอมรับครับว่า Ford Ranger Wildtrak เนี่ยทำได้ดีกว่ารุ่นก่อนหน้านั้นมาก การเล่นโค้งในความเร็วสูงเนี่ยทำได้ดีนะครับ คือเกาะ นะครับ เล่นโค้งได้อย่างมั่นใจ โดยรวมเนี่ยกลายเป็นรถกระบะที่ มันดีที่สุดนะครับ ในแง่ของช่วงล่างไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และมันก็ไม่มีข้อโต้แย้งอะไรเลย ผมรู้สึกว่าการจ่ายเงิน 1,265,000 บาทสำหรับ Ford Ranger Wildtrak 2.0 Bi-Turbo เนี่ย ถ้าถามผมว่ามันคุ้มค่าไหม ส่วนตัวถ้าคุณเป็นคน ชอบอะไรครบเครื่องที่สุด ท็อปที่สุดนะครับ แต่ ยังมี พื้นฐานก็คือว่ายังต้องการรถใช้งานทั่วไปอยู่ ผมว่า Ranger Wildtrak เนี่ยก็ถือว่าเป็น รถอีกคันหนึ่งที่รู้สึกว่า มันก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับ คือ มันก็คุ้มนะ ถ้าคุณจะจ่าย 1,265,000 บาท มาพร้อมเครื่องยนต์ 2.0 Bi-Turbo และรวมไปถึงอุปกรณ์ความปลอดภัยที่ต้องใช้คำว่าครบครันมากๆ ในบรรดารถกระบะด้วยกันเนี่ย Top of the Line ขับเคลื่อน 4 ล้อเนี่ย ณ ตอนนี้รู้สึกว่า Ford Ranger เนี่ยจะมีราคาค่อนข้างสูงกว่า เพื่อนในตลาดด้วยกัน คือพูดง่ายๆว่าราคาณตอนนี้คือแพงนะ แต่จริงๆแล้ว ผม ราคาค่อนข้างสูงอยู่เหมือนกัน ซึ่งอ่ะเดี๋ยวผมลองขึ้นกราฟให้ว่า กระบะนะตอนนี้ราคาเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับปรึม นะ แต่ว่าในราคาประมาณนี้แต่ออปชันที่ได้มานี้ก็ถือว่าเทียบเท่ากับ PPV ที่จำหน่ายในท้องตลาด ซึ่งก็ถือว่าเฮ้ย มันก็ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะ แม้ว่าโอเคคันแม้ว่า Ford Ranger นะคันเนี้ยถือว่าเป็นคันที่บุกเบิกหลายๆเรื่องนะครับ ทั้งในเรื่องของออปชันความปลอดภัยที่เพิ่มเข้ามารวมไปถึงสไตล์การตกแต่งนะครับ ที่ผมเชื่อว่า หลายๆค่ายเนี่ยเขาก็ใครๆก็อยากเป็น Ranger คือตอนนี้ทุกคนพยายามทำ สไตล์ให้เหมือนกับ Ranger ที่สุด เพราะว่าโอเค Ranger เขามีความดุดันเขามีความ
เป็น อเมริกันสูงนะครับ ฉะนั้นมันก็ไม่แปลกหรอกที่หลาย ๆ ค่ายเขาก็จะพยายามทำแบบนั้นกัน แต่สิ่งที่มันเลียนแบบไม่ได้เลยคือในเรื่องของการขับขี่ที่ต้องพูดได้เลยว่า ผมสามารถพูดได้เต็มปากว่ามัน best in class จริง ๆ ในบรรดารถกระบะ ด้วยกัน ไม่ได้อวยนะครับ อันนี้คือยืนยันจริง ๆ ว่ามัน best in class จริง ๆ ในหลาย ๆ ด้าน ในเรื่องของเครื่องยนต์ที่โอเคมันอาจจะไม่ได้แรงปรุดปราดมาก แต่มันก็เพียงพอในการใช้งานนะครับ รวมไปถึงตัวเกียร์ที่ต้องยอมรับว่าเฮ้ยมันฉลาดจริง ๆ เบรกที่ให้ความนุ่มนวลแต่ทำงานได้ไวและ ดีนะครับพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าที่ได้มีการปรับจูนมาใหม่ให้มีความลงตัวขึ้น ซึ่งจุดนี้เองผมเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยโอเคเลยแหละ นะครับ แล้วก็ช่วงล่างที่ซับแรงสะเทือนได้ดีนะครับ แม้ว่ามันจะยังมี character กระบะอยู่ แต่นี่เป็น character ที่ผมรู้สึกว่า เฮ้ย ใช้ได้เลยนะครับ คือทุกอย่างมันกำลังดี ไม่เด้งดึงแบบโดดีดงอะไรขนาดนั้น แล้วก็ไม่นุ่มย้วย ภาพรวมของตัวรถคันนี้มัน best in class นะ แต่มันจะ worst in class ก็ตรง ศูนย์บริการนั่นแหละ ที่ ยังคงต้องแก้ไขกันต่อไปนะครับ Ford เองณปัจจุบันนี้เนี่ย ก็เริ่มรุกในเชิงของการปรับปรุงบริการหลังการขายมากขึ้น คือตอนนี้มันดีขึ้น แต่เอาจริงๆนะ พัฒนาให้ดีขึ้นแล้วดีที่สุดไปเลย รับรองว่าเจ้าตลาดมีหนาว นะครับ นี่คือ Carsideteam Clip ครับ กับรีวิว Ford Ranger Wildtrak 2.0 Bi-Turbo ขับเคลื่อน 4 ล้อ MY 2020 ก็ ไม่รู้ว่าคุณชอบหรือไม่นะครับ หรือว่าคุณมีความคิดเห็นที่แตกต่างกับผม ก็ลองคอมเมนต์กันดู มาพูดคุยกันดูครับ และคันต่อไปจะเป็นรถรุ่นไหนติดตามได้ที่ Carsideteam นะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับกับ Carsideteam รีวิว
ไม่พลาดทุกเรื่องยานยนต์ ติดตามได้ที่ Carsideteam ทั้ง Facebook Carsideteam กดไลค์และกด See First youtube.com/carsidechannel กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่จาก Carsideteam และเว็บไซต์ carsight.in.th.